สวัสดีครับก็ได้พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ในบริเวณศาลาธนูศิลป์ลิ้มทองศาลาโรงธรรม ในพุทธอุทยานสมเด็จองค์ปฐมเลาขวัญ อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรี วันนี้เราก็จะมาทำการตกแต่งพระรูปโฉมของสมเด็จองค์ปฐมบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าในส่วนที่เป็นพระพักตร์พระพักตร์นะครับ ซึ่งเป็นส่วนที่ค่อนข้างจะยากละเอียดละเอียดอ่อนนะครับ องค์พระสำคัญที่สุดก็คือส่วนที่เป็นพระพักตร์นะครับ ที่มหาปุริสลักษณะส่วนนี้นะครับ ท่านที่ต้องการศึกษาก็ไปหาดูได้ในพระไตรปิฎกนะครับ ถ้าเป็นฉบับมหามกุฏก็น่าจะอยู่ในเล่มที่ เจ็ดสิบสาม บทว่าด้วยพุทธวงศ์นะครับ จะบอกมหาปุริสลักษณะทั้งหมดและการปั้นจะต้องศึกษาพระรูปโฉมของพระองค์จากของจริงมาก่อน นะครับ ดังที่กล่าวไว้โดยสังเขปจะอธิบายให้ฟังก็คือคลองพระเนตรนะครับ คลองพระเนตรสองข้างจะเท่ากันแน่นอนนะครับ คลองพระเนตรกับคลองพระนาสิกก็ต้องเท่ากันนี่คลองพระโอษฐ์สามส่วนนี้ต้องเท่ากันพระพักตร์ก็แบ่งเป็นสามส่วนนะครับ แบ่งเป็นสามส่วน แต่การจะขยายก็จะแล้วแต่ผู้ปั้นนะครับ เป็นเป็นเทคนิคศิลปะนะครับ ที่ต้องเรียนรู้ตามที่ผมกล่าวไว้คือเรียกว่า perspective theory ระบบทฤษฎีทำให้มองสมจริงสมจังเพราะฉะนั้นถ้าท่านผ่านไปเที่ยวไม่เห็นการสร้างพระองค์ใหญ่หรือวัตถุสิ่งของใหญ่ๆก็ตามนะครับ ก็ผู้ปั้นไม่ไม่ได้ศึกษาในส่วนที่เรียกว่า perspective theory แล้วก็อาจจะปั้นบางทีเห็นเห็นส่วนด้านบนจะเล็กรีบลงนะครับ แต่ว่านี้เราจะต้องมาทดสอบเราเราแก้ปัญหาตรงนี้หมดแล้วตามทฤษฎีนะครับมหาปุริสลักษณะก็ พระกันนะครับพระกันด้านบนส่วนบนสุดของพระกันคือหูนะครับ จะเสมอปลายพระโขนงนะครับ คือคิ้วนะครับ จะเสมอตอนนี้สูงไปหน่อยเดี๋ยวเราต้องเอาลงนิดนึง ส่วน ปลายพระกันนะครับ จะยาวประมาณจด แนวเสมอคางนะครับแนวเสมอคางนะครับนี่คือมหาปุริสลักษณะที่เราต้อง พระพระมหา พระพุทธองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณเพราะนั้นพระโอษฐ์จะทรงแย้มแย้มนะครับ พระโอษฐ์จะต้องทรงแย้มเล็กน้อยนะครับ แต่นี้เดี๋ยวเราจะต้องแต่งให้เป็นพระโอษฐ์ทรงแย้มเล็กน้อยนะครับ พระนาสิกนะครับพระพระเนตรนะครับ พระเนตรก็ เปลือกเปลือกพระเนตรก็ดุจนกเขาเหินนะครับแล้วต้องตรงนี้ต้องลงมาด้านนี้หน่อยหนึ่งแล้วตรงนี้ก็ขึ้นไปนิดหนึ่งนะครับ จะดุจนกเขาเหินเวลามองจากข้างล่างก็เหมือน จะดูสวยงามนะครับ พระพุทธองค์เป็น โดยตามตาม ประวัติศาสตร์ก็เป็นเผ่าอารยันนะครับ เหมือนแขกขาวที่จะมีใบใบหน้าพระพักตร์ที่สวยงามนะครับ อันนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เราจะมาตกแต่งนะครับ แต่งเพื่อที่ ถอดแบบไฟเบอร์ต่อไป เพราะว่าตอนนี้ช่างกำลังถอดแบบส่วนด้านล่างไล่ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ก็โดยย่อนะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับ